สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับใครที่นะครับมีธนบัตรยี่สิบบาทรุ่นนี้นะครับวันนี้ผมก็นะครับจะมี นะครับข้อมูลนะครับมารับซื้อจากเพื่อนๆทางบ้านนะครับ ก่อนอื่นขอความกรุณานะครับฝากไลค์ฝากแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะครับ เผื่อไปเจอนะครับญาติพี่น้องของเราที่ถือแบงค์อยู่หรือว่าคนที่เรารู้จักเนี่ยนะครับเขาถือแบงค์ในแบบที่เรานะครับประกาศในคลิปนี้นะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าทำบุญร่วมกันนะครับแชร์คลิปวิดีโอออกไปเยอะๆนะครับเพราะว่าธนบัตรนั้นมีราคาแพงนะครับยืนยันครั้งหนึ่งนะครับว่า Siam Channel ของเรานั้นนะครับ ไม่มีการทำใบรับรองหรือว่าเรียกเงินเรียกทองก่อนการประเมินราคานะครับ เพื่อนๆนักสะสมสบายใจได้นะครับวันนี้เราก็นะครับมาตามหาของแท้กันใครที่มีของแท้เราซื้อแน่นอนนะครับในส่วนของธนบัตรแบบนี้นะครับเป็นธนบัตรรุ่นเก่าด้วยนะครับ เดี๋ยวแนะนำนิดนึงอีกสักหนึ่งใบก็แล้วกัน ใครที่มีธนบัตรแบบนี้นะครับไม่รู้ว่าจะไปขายที่ไหนก็ สามารถนะครับแอดไลน์ ไอ ดี แล้วก็ส่งภาพประเมินราคาได้นะครับรุ่นนี้มีปลอมเยอะนะครับมีการถ่ายเอกสารด้วยนะครับเพื่อนๆก็สังเกตให้เป็น นะครับดูให้เป็นก่อนนะครับในส่วนของธนบัตรรุ่นนี้นะครับ อ่าเป็นธนบัตรของในหลวงรัชกาลที่แปด นะครับหนึ่งร้อยบาทก็จะมีนะครับหน้าแบงค์นั้นนะครับหลากหลายราคานะครับก็ มีทั้งหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทร้อยบาท นะครับหรือว่า หนึ่งพัน บาทก็มีนะครับที่เป็นธนบัตรรุ่นเก่าๆที่ใครเก็บไว้แต่ไม่รู้ที่ขายนะครับว่าจะไปขายที่ไหนยังไงเนี่ยนะครับก็ลองแอดไลน์ ไอ ดี นะครับมาหา Siam Channel ได้นะครับในทุกๆรุ่นที่เป็นรุ่นเก่าๆ นะฮะที่ท่านเก็บสะสมไว้ก็ลองส่งมานะครับถ้ามีราคาหรือนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องการนั้นเราจะประเมินกลับทันทีเพื่อนๆสบายใจได้นะครับเราซื้อขายได้จริงนะครับช่องทางติดต่อมีทุกคลิปนะครับขอให้ดูให้จบนะครับเพื่อนๆก็จะขายได้นะครับอ่ะมากันครับทุกคนครับมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับใครที่ ถือธนบัตรรุ่นนี้อยู่ในมือขอความกรุณากดเลขเก้ารัวๆมาให้อาจารย์ Siam Channel ดูหน่อยครับ นะกดเลขเก้ารัวๆมาให้ดูหน่อยใครที่มีรุ่นนี้อยู่ผมจะให้ข้อมูลแล้วนะครับว่าแบบไหนที่สามารถขายได้ในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนครับในส่วนของธนบัตรนั้นมีหลากหลายรูปแบบที่เล่นหากันในตลาดนักสะสมนะครับวันนี้เราต้องการของจริงเท่านั้นนะครับ เราต้องการของจริงเท่านั้นนะฮะในส่วนของธนบัตรที่เรารับซื้อนะครับเราไม่ต้องการธนบัตรที่มีการปลอมแปลงนะครับเนื่องจากว่ามีนะครับ เอฟ ซี ทางบ้านเนี่ยนะครับได้ส่งใบนี้มาหาเรานะครับท่านลองสังเกตดูนะครับสำหรับใบแบบนี้นะครับทุกคนครับด้านหน้านั้นจะเป็นภาพพระบรมสายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่สิบรุ่นนี้เลยเรียกว่าโพลิเมอร์ที่เพื่อนๆส่งมาทางบ้านนะครับเรียกว่าโพลิเมอร์หรือว่าพลาสติกที่มีแบบโปร่งใสแบบนี้นะครับ นี่ฮะด้านหลังก็นะครับมี ภาพพระบรมสายาสาธิสลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ สองพระองค์รุ่นนี้นะครับยืนยันว่ารุ่นนี้นะที่เราจะรับซื้อในรูปแบบนี้นะครับเหมือนกับใบนี้ถ้าเป็นของแท้นะครับเรารับซื้อทันที ใบนี้ต้องบอกว่ามาจากลำปางเลยนะฮะมาจากลำปางเลยเนี่ยฮะ ส่งมานะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเช็คนะครับถ้าใช่เราซื้อทันทีเพียงแค่เพื่อนๆมีนี่ฮะเพื่อนๆลองสังเกตธนบัตรใบนี้สิครับมันมีอะไรพิเศษไหมนะฮะ ดูแรกๆนี่นะครับผมก็บอกว่านะครับใบนี้เนี่ยนะครับในความรู้สึกของผมนะครับว่าไม่ใช่ นะครับไม่ใช่แบบที่เรารับซื้อถามว่าเป็นเป็นสิ่งที่เรารับซื้อไม่ใช่แต่รูปแบบที่ทำมาแบบนี้เราไม่รับซื้อ ก็คือลักษณะแบบนี้ทุกคนลองดูที่ที่มุมนี้นะฮะเดี๋ยวผมซูมให้ดู นะครับซูมให้ดูนี่ฮะมันสามารถบ่งบอกได้เลยว่าเป็นธนบัตรที่ขาดออกจากกันหรือแปะมาใส่กาวแปะ นะครับถ้าใครมีธนบัตรที่เป็นเนื้อเกินแบบนี้ออกมานะครับทุกคนลองดูนะครับดูไปพร้อมๆกัน เห็นไหมครับ ยิ่งซูมยิ่งเห็นได้ชัดเลยนะครับใบนี้เนี่ยนะครับเป็นใบที่แปะมาเห็นไหมฮะมีรูปกาวอยู่ด้วยเลย ถ้าเกิดว่าทุกคนนะครับฟังให้ดีนะครับถ้าสมมติว่าทุกคนไปเจอธนบัตรรุ่นนี้นะครับ ที่ไม่ใช่แบบเป็นแกะที่ติดกาวมาแบบนี้นะครับเราซื้อเลยนะ นี่เห็นไหมครับ ผมผมบอกเพื่อนๆไปทางทางอ่าไอดีแล้วว่าผมมาแปะเขาก็เลยแบบว่าต้องการที่จะส่งมาให้ทางอาจารย์สยามนี่ดูให้ นะครับว่าเป็นแปะหรือเปล่าแต่ยืนยันว่าแบบนี้ไม่แท้นะฮะ นะฮะ มีรอยแปะด้วยมีรอยกาวด้วยไม่แท้นะครับแบบนี้ แบบนี้ไม่ซื้อนะครับมันเป็นสองใบ ในส่วนสิ่งที่เราซื้อนั้นคือคุณต้องเป็นใบเดียวกัน ใบเดียวกันและเป็นยื่นออกมาอย่างนี้ เขาเรียกว่าเป็นธนบัตรที่ตัดผิดพลาดนะครับหรือว่าบางบางใบนี่เป็นใบสุดท้ายเราก็ซื้อนะครับใบสุดท้ายก็คือหมายถึงว่า อ่าบริเวณนี้นะครับมีต่อออกมานี่เป็นเป็นกระดาษสีเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าใบสุดท้ายคือกระดาษหมดว่างั้นเถอะใบแบบนั้นเราก็รับซื้อให้นะครับในส่วนของธนบัตรแปลกนะครับถือว่าเป็นธนบัตรแปลกแต่ถ้าเป็นแบบนี้ ไม่แท้หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็เม้นบอกด้วยแท้หรือไม่แท้ครับสำหรับผมฟันธงว่าไม่แท้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นธนบัตรแบบนี้ไม่ต้องทำมานะครับคือเรามีประสบการณ์แล้วเราก็ดูง่ายมากนะครับนี่ฮะเป็นรอยขาดออกจากกันอีกใบหนึ่งมาเนี่ยมาแปะไว้อย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นของแท้ใบนี้ผมซื้อเลยนะครับหรือจะเป็นธนบัตรที่แปลกๆมีเลขแปลกๆเลขหายเลขอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อนๆนะฮะถ่ายภาพคมๆและส่งมาที่ ไลน์ ไอ ดี ที่โชว์อยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับนี่คือช่องทางติดต่อเรา ถ้าของคุณมีราคาเราประเมินกลับทันทีนะที่อ่านข้อความถ้าไม่มีราคาขออนุญาตอ่านอย่างเดียวนะครับข้อควรแนะนำเลยนะครับควรที่จะฟังการบรรยายจากทางเราที่รับซื้อให้ดีๆก่อนเสียสละเวลาไม่กี่นาทีครับทุกคนครับคุณอาจจะมีเงินล้านสิบล้านยี่สิบล้านได้ในภายภาคหน้ามั่นใจ Siam Channel กดติดตามด่วนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ